ถ้ำเต่าเกม เขตตำบล เขตอำเภอ อำเภออากาศอำนวย มาทุกบ้านเลย ถ้ำเต่าเกมค่ะนะ กีฬาสีถ้ำเต่าเกม นักกีฬาก็พักกินข้าว ลงแข่งแล้วอันนี้ บ่ คือมุ่นแท้ <laughs> ขี้ฝุ่นมุ่นขนาดเลย มุ่นกุ๊บ ขี้ฝุ่นมุ่นกุ๊บเลยผู้ใด น้องแก้มไม่ลงบ่ เซาเมื่อยบ่ น้องแก้มลงสองสาวบ่ บ้านใดแน่นี่ อยู่บ้านใด ฮะ ดอนทอยทั้งหมดเลยบ่
ค่ะ
มีชื่ออะไรบ้าง
อันนี้ชื่อน้องพลอย อันนี้ชื่อแก้ว หนูชื่อข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่าง น้องแก้ม น้องพลอย เออ เรียนอยู่ชั้นไหนจ๊ะ
อนุบาล หนูอนุบาล 3 แก้มอนุบาล 2 แล้วก็ข้าวฟ่างอนุบาล 2
บ่ โอ้ อนุบาล 2 อนุบาล 3
เข้าไปในนี้ไหม
หืม
โอเค ไปเลย
เออ เออ เอา ใส่บังดู
ไปเลย ไปถึงก่อน เอาถึงพร้อมกัน เข้าไปในนี้ไหม เข้าไปในนี้ต้องออกมาเลย ไม่เอา เราจะถ่ายรูป
เอามาดู มาดู เอามา มา มา
แป๊บนึงนะเพิ่งถ่าย แป๊บนึงนะเพิ่งถ่ายแล้ว
อ้าว ออกมาแล้วก็ไปทางโน้น แล้วก็ไปทางโน้น จะไปวิ่งขึ้นไป ไม่ต้องปีน แล้วก็เดินไปเข้าทางเก่า ลงมา เอ้า ทำไมไม่ลงมา เอาถอดทำไม
ถอดเกิบทำไม มันเจ็บตีน
โอ้ เกิบกินตีนบ่ <laughs> เกิบกินเท้าสิเถอะ เกิบกินตีน เกิบกินตีนว่าซั่น <laughs> เอ้า ทำไมไม่ปีน ทำไมไปปีนข้างนอก ทำไมไม่เดินไปทางนี้อ้อมๆ แล้วก็ไปเข้าทางโน้นมา ทำไมต้องปีนน่ะ เห็นไหม เห็นไหมน่ะ ไม่ต้องปีน มันลื่น มันลื่น ลงมา ลงมาก่อน ไม่ต้อง เห็นไหม เกิบกินตีนน่ะ <laughs> ไม่ต้องขึ้นไป ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น
ได้แล้ว แบบนี้เอาไป
ไปเล่นอันใหม่ มีหยังแน่ อันเล่นนะ มีหยังแน่ เอากลับมา มานี่ เอาทำไมไม่กลับมา เออ เอาไต่ ไต่ แล้วก็กลับมาด้วย เออ ลงไป ลงไปแล้วก็ขึ้นมา เออ เอาลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่ ลงมา ขึ้นไปใหม่ เออ พุ้น ตามหลังกันพุ้น ตามหลัง ตามหลัง สีหยังนี่ ทีมเดียวกันอยู่บ่ ทีมเดียวกันอยู่บ่ ฮะ
แล้วต้องสีเหลืองตัวเล็กๆ
ทีมเดียวกันอยู่บ่ เป็นหยังเมื่อกี้นี่ เหยียบบ่ถืกบ่ ระวังล้มเด้ แก้ม เมื่อกี้นี่เหยียบหยัง เหยียบหยังเมื่อกี้นี่ ฮะ เอ้า ก็ปีนจักเทื่อแล้วเป็นหยังบ่มีแฮงบ่ บ่ได้กินข้าวบ่ บ่ได้กินข้าวติ บ่แก้ม <laughs> ลงมา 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 แก้มลงมา บ่ได้กินข้าว บ่มีแฮงเลย เออ ลงมา หันดีหัน เฮ้ย คนอ้อแอ อ่อนแอ ข้าวบ่กิน บ่มีแรง บ่แก้ม เอา มีแฮงอยู่บ่ มีแฮงอยู่บ่ บ่มีแฮงเลย โอ้ย เบิดพลังเลย